แรงบันดาลใจในการเริ่มทำแบรนด์ของ Hadara ของพี่นิ้งคืออะไรคะ
แรงบันดาลใจเนี่ยจริงๆมันมาจากอะไรง่ายๆในชีวิตเลยค่ะ คือตอนนั้นน่ะเรามีปัญหาปวดบ่าปวดไหล่จากการสะพายกระเป๋าหนักใช่ไหมคะ มันมาจากปัญหาที่อยู่ในชีวิตประจำวันเราเนี่ยแหละว่าเฮ้ยทำไมมันไม่มีแบบกระเป๋าที่มันทั้งสวยแต่ไม่ทำลายสุขภาพเรา มันก็เริ่มจากจุดเริ่มต้นเล็กๆง่ายๆนี้เลยค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยกระเป๋ากับผู้หญิงมันเป็นของคู่กันใช่ไหมคะ ผู้หญิงต้องสะพายกระเป๋าออกจากบ้านทุกวัน แต่ทำไมอะกระเป๋าที่เราต้องสะพายทุกวันเนี่ยมันถึงต้องทำลายบ่าเราทำไมมันไม่มีความสมดุลระหว่างความสวยและสุขภาพ เพราะว่ากระเป๋าแฟชั่นทั่วไปที่นิ้งเห็นตั้งแต่ก่อนที่ทำแบรนด์นะคะ มันยากมากที่จะหากระเป๋าที่แบบไม่ทำลายเราอะทั้งหนักใส่สะพายก็แข็งโอเคมันสวยก็จริง แต่มันไม่ได้มีประโยชน์ต่อร่างกายเราเลยนอกจากความสวยงาม มันก็เลยเกิดเป็นคอนเซปต์ของกระเป๋า Hadara กระเป๋าเพื่อสุขภาพค่ะ กระเป๋าที่สร้างความสมดุลระหว่างความสวยงาม แล้วก็สุขภาพและฟังก์ชันการใช้งานค่ะ คอมเมนต์จากลูกค้าทุกๆคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรีวิวจากลูกค้าที่ได้สะพายกระเป๋าเราไปท่องเที่ยวหรือไปทำงาน ทุกๆคอมเมนต์ที่กลับมาที่บอกว่ากระเป๋าที่เราได้ออกมาเนี่ยสามารถทำให้ชีวิตเขาเนี่ยง่ายขึ้นแล้วก็สบายขึ้นจริงๆสะพายแล้วไม่ปวดบ่าเลยค่ะ ตั้งแต่รู้จัก Hadara ไม่ได้ใช้กระเป๋าแบรนด์อื่นอีกเลยค่ะ เพราะว่าตัดใจจากความเบาสบายนี้ไม่ลงจริงๆ คือคอมเมนต์พวกนี้มันเป็นอะไรที่ทำให้ใจฟูมากๆนะคะ แล้วก็มันเป็นแรงผลักดันที่เหมือนทั้งนิ้งและทีมงานเนี่ยมีแรงผลักดันช่วยสร้างสรรค์ดีไซน์ใหม่ๆออกมาค่ะ
ก็อยากให้เราคิดเป็นเหมือน big picture นะคะ ให้เราคิดว่าตั้งเป้ามาหนึ่งอย่างนั่นก็คือสมมติว่านะคะเราอยากจะแบบมีเงิน 500 ล้านบาทในบัญชีใช่ไหมคะ อันนั้นคือเป้าหมายสูงสุดที่เราต้องการจะมี หลังจากนั้นให้เรา plan คร่าวๆอะค่ะว่าเราจะทำอะไร 1 2 3 4 แต่ไม่ต้องลงรายละเอียดเยอะนะคะ เพราะว่าการลงรายละเอียดเยอะอะมันเสียเวลามากๆ และพอเวลาที่เราแบบอยู่หน้างานจริง มันไม่ได้เป็นไปตามแผนของเราทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากให้เน้นก็คือสำหรับคนที่อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ มี big picture นะคะ แล้วก็มีแผนคร่าวๆนะคะ ว่าเราจะไปถึงตรงนั้นยังไง แล้วก็ลงมือทำเลยค่ะ นกอยากให้แบรนด์ Hadara ก้าวสู่ตลาดโลกนะคะ เราอยากจะเห็นแบรนด์ Hadara อยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ นิวยอร์ก มิลาน ปารีสนะคะ คืออยากเห็น Hadara อยู่ทุกที่ทั่วโลกเลยค่ะ ไม่ใช่อยู่ในแค่ประเทศไทยนะคะ อันนั้นก็เป็นความฝันนะคะ ที่นกกับนิ้งมีนะคะ อยากจะให้แบรนด์ไทยนะคะก้าวสู่ตลาดโลกให้ได้ค่ะ ที่เป็นตัวเรามากที่สุดนะคะ น้องใบนั้นก็คือจะไม่ใช่ใบเล็กนะคะ อาจจะต้องเป็นไซส์กลางจนถึงไซส์ M ช่องที่แบบเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับที่ให้นกแบบจัดการใส่ของไม่ว่าจะเป็นของใช้ส่วนตัวนะคะ หรือว่าของที่แบบใช้สำหรับทำงาน หรือว่าเป็นของที่เราต้องพกไว้เผื่อเหตุการณ์ฉุกเฉินนะคะ อย่างเช่นยาต่างๆนะคะ หรือว่าอาจจะมีเป็นแบบเงินสดสำรอง หรือว่าจะมีเป็นแบบช่องสำหรับใส่พาสปอร์ตนะคะ เผื่อเวลาเดินทางเราต้องการช่องลับตรงนี้มาเก็บสิ่งของที่สำคัญและเราไม่อยากจะแบบให้มันหายไปนะคะ ก็คืออันนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะคะที่ นกคิดว่าเป็นตัวตนของนกมากที่สุดนะคะ ก็คือตอบโจทย์ทุกด้านของชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะด้านทำงานด้านส่วนตัวหรือว่าในการวางแผนในระยะยาวค่ะ คลาสสิก 95 ค่ะ สิ่งที่นกชอบในรุ่นนี้นะคะ นั่นก็คืออย่างที่นกแจ้งไปว่านกชอบเป็นกระเป๋าที่เป็นทรงสะพายไหล่ แล้วก็จะต้องมีช่องที่แบบเอาไว้ใช้สำหรับชีวิตส่วนตัวนะคะ ชีวิตทำงานใบนี้นะคะจะชอบตรงที่แบบเหมือนมันมีช่องรอบด้าน นี่เห็นไหมคะ ยาดมอะไรอย่างนี้ ฝั่งนี้ใส่เป็นกุญแจรถกุญแจบ้านนะคะ ส่วนแบบลิปสติกนะคะ เครื่องสำอางใส่ตรงนี้นะคะ ส่วนยาต่างๆนกอาจจะเอามาใส่ไว้ด้านหลังนี้ค่ะ นี่เห็นไหมคะ ก็สามารถใส่แบบเป็นยานะคะ อย่างตัวน้องเองเป็นคนชอบท้องอืดบ่อยนะคะ ก็จะพก ยาแก้ท้องอืด ยาแก้ไข้นะคะ ภูมิแพ้ก็เป็น ก็จะพกยาอะไรอย่างนี้เยอะนะคะ แล้วก็ด้านในก็คือเขามีช่องที่แบบดีมากๆเลยนะคะ เนี่ยเงินสดพาสปอร์ตนะคะ สามารถใส่ในช่องตรงนี้ได้ แล้วก็ด้านในก็ยังมีช่องสำหรับแบบใส่อะไรอย่างอื่นอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ร่มคันเล็กก็ใส่ได้นะคะ แล้วก็ขวดน้ำก็ใส่ได้นะคะ ใบแบบนี้นกคิดว่ามันเหมาะกับเวลาที่เราไปเดินทางต่างประเทศค่ะ สายเขานุ่มมากนะคะ ทรงแบบนี้ในรุ่นคลาสสิก 58 เนี่ยนกสะพายไปเที่ยวไปทำงานด้วยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบเราเดินทั้งวันเงี้ย เราเดินดูงานทั้งวัน เดินคุยกับลูกค้าทั้งวัน รู้สึกว่าไม่เมื่อยบ่าเลยนะคะ ก็เลยคิดว่า กระเป๋าทรงนี้มันเป็นทรงที่มันตอบโจทย์การใช้ชีวิตแบบเรานะคะ คือดีไซน์น้องอาจจะไม่ได้ดูหวือหวาดูเป็นกระแส แต่มันรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ในความเป็นตัวเรา เราไม่จำเป็นจะต้องตามกระแสเหมือนใคร แต่อยากให้เราใช้กระเป๋าในใบในรุ่นในดีไซน์ที่มันสะท้อนความเป็นตัวตนของเรา แล้วมันก็ทำให้เราได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ดีที่สุดค่ะ